แล้วครับผม สวัสดีย่ามัน
ข่าวออกห่
ใกล้เที่ยงเด้อครับเด้
วงเป็นผู้กอ
อ ครูตุ๊คนนอนนาครับ
ง เถือกสายลมลมเป็นลาว
<laughs> ช่วงมวนครับ
จากว่าเป็นลมหนาวหรือลมอย่างนอแม่ป่ามาคือ
ช่วงมวนช่วงยินครับ
บาดอกพัดเฮง
<laughs>
สาวหน้าหัวใจแรง
นะครับกิจกรรมครับกิจกรรม
คือทอดบ่าวดอกคนไกล หรือเขามีหลายใจ จนว่าสายเออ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 โอ้ยลม ฟองไปแม่ พุ่นเข้าไปพุ่นไปเข้าพุ่นเร็วๆ
โอ้ยมวนหลายครับมื่อนี้ครับ
เออเออ
โรงเรียนบ้านน้ำแทงเป็นบุญครับเว้ย
โอ้ นายก่อนเออคักเขาว่า
เข้าค่ายลูกเสือครับ
คนไหนไม่ฟ้อนไม่ผ่านนะครับ ผู้ใดนั่งอยู่เนี่ยไม่ได้ผ่านไปสอบเบิด ไปแม่ไปแม่ สายลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาตึงตึงหัวใจสาวนาคนหนึ่งเฝ้าคิดถึงคนรักคนไกลลมพัดแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เบาจนเบยบอกไว้อารมณ์แบบนี้เอิ่นว่าสายลมตาตาอย่างโน้ สายลมปีนี้กระแสลมพัดมาทีหรือเดียวจนคอยเวลา จำคำอายสัญญาใจให้ไว้ก่อนลา
เอาไปเต้ยเต้นดีๆเต้ย
อยู่เมืองนานแล้วมาคือบ่มาดังสัญญาใจ โทรหาอายใส่บ่ว่างจากเถือโทรหาอายใส่บ่ว่างจากเถือโหดเอาเรือเที่ยวหยดเลียนใส่ตู่จนคนหูบางเอาคำไอ้ว่าบ่เขากองห้องเรื่องที่ก่อไก่เมืองมาอยู่นะกับน้องสายลมตองคือเตือนใจว่าหอดแล้วนะหอดย่ำแล้วนะแต่ตัวไอ้บ่เตือนเมื่อวันเสือนน้องเกิดคำคน ซื้อพอไปทั่วนะไอ้อยู่หน้าบิ๊กซี ขี่มอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาดี
โอ้ยมวนหลายครับเว้ย
ดีหยอกกันสู้จี
อยู่ใกล้อยากให้มามวนนำกันเด้เนาะ
น้องฟังแล้วสะเทือนใจ โทรหาไอ้โทรอะไรก็บ่ติด
แม่หนูเติมเน็ตให้แม่หนูก็จะดู
จนเมื่อเธอติดน้องยัง
บ่ลูก
ในนี้ค่ะ
เหรอ
วุ่นวาย
เอาฟ้อนลูกฟ้อน
มีคนเขาบอกว่ามือถือหล่นคนหลายใจบอกคอยให้รับสายจะหูว่าไป โอ้
เอาฟ้อนครับสวยๆลูกฟ้อนสวยๆถอยเข้าถอยออกเด้อ
โทษที่ดังสัญญาไอเปลี่ยนโทษที่ดังสัญญาไอเปลี่ยนสายลมเวียนมันคงไฟฟองว่าแฟนน้องเปลี่ยนทาง
เออเออ
สายลมกลางเมื่อออกพรรษา
เออ
ว่าลมภาษาว่าอายมี ผัวใหม่ บอกน้องผู้เคยอยู่แน่ ให้ลืมไอ้สาคงมา บ่ได้ สายลมพัดพาคนหลายใจ คนว่าใส่จนน้องมีน้ำตา
โอ้ยครับมวนหลายครับมวนหลาย ความสุขของนักเรียนครับ นักเรียนก็มีความสุข กิจกรรมนะครับกิจกรรมให้กับนักเรียนนะครับ
สัญญาฮักเขาคงลม
กิจกรรมให้กับนักเรียนนะครับ
สัญญาฮักเขาคงลมฟังเดี๋ยวลงตึงตึงสายตาอยากให้ไอ้มายืนยันกันไหม
ครูกับมวลพ่อครู
จากมือได้บ่นอน้อง
นักเรียนกับมวลพ่อนักเรียน
จะรอเพื่อพ่อหน้าอายจะอยู่หรือไปก็อยากได้ยินจากปากไอ้อย่าว่าใจตกมาได้สาคนทำไงอยากอายบ้าง
ยายยายโลกมันจะเข้าตา
สาคนหลายใจ อยากอายบ้างเออ
อย่าอย่าโลกมันจะเข้าหูเข้าตาไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าโยนโลกมันจะเข้าหูเข้าตาเด้อเอาฟ้อนฟ้อนจะปิดแล้วนี่จะฟ้อนแล้วปิดฟ้อนด้วยสวย ฟ้อนด้วยสวยครับด้วยสวย สวยสวยลูกสวยสวย บ่โอ้ยเอวหลันปัดอีกเหรอ อ่ะสวยสวยลูกสวยสวย โอ้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องครูตุ๊คนนอนนาด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สิต่อบ่ลูกสิต่อบ่
ไปเต้นแม่
ป้า มากหลายเพียงหยังอันนี้
ไม่ไม่คู่พูดเพิ่นอยู่ของ
โอ้ยว่าสิปิดก็ได้เนาะ พูดนะพูดนะครับเอ้ย มากหลาย คน โอ้ยว่าจะปิดครับว่าจะปิด คุณครูขาอย่าเพิ่งปิดเพราะว่า
ยังจำภาพนั้นได้ ถึงหลายปีก็ยังแจมแลมอยู่ สาวใส่ยีนยอดชู อกยังสู้อยู่อย่างจุน
นะครับ ขอปิดคลิปไว้ลงแค่นี้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณนะครับ
ส่วนเดินก็ยังคือเก่า ส่วนล่างก็เบาเป็น
ขอบคุณครับ